ก็ ต้องขอบคุณนักกีฬาจริงๆที่ทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันสู้นะครับ ไม่ว่า ผลในสนามแรกนะครับ มันออกมาไม่ดีแต่ว่าพอมาสนามเนี่ยแล้วเราปรับจูนนักกีฬาได้ดีนะครับ ปรับจูนนักกีฬาได้ดี แล้วก็เขาก็เข้าขากันมากขึ้นนะครับทำให้เราเล่นแล้วมันลื่นไหลนะครับ โดยเฉพาะนุกนิกนะครับ ซึ่งเล่นแล้วยิ่งเล่นยิ่งดีนะครับ ก็ต้องรักษาเกมของเราตรงนี้เอาให้ได้นะครับ เพราะว่า ถ้าปรับอีกนิดหน่อยยังมีอีกนิดนึงที่ต้องปรับนะแต่คิดว่าก็ต้องขอบคุณนักกีฬาจริงๆที่ช่วยกันช่วยร่วมแรงร่วมใจกันปรับนะแล้วก็มาแข่งขันในสนามที่2นี่และเป็นแมตช์แรกด้วยแล้วเราชนะก็ยิ่งทำให้เราแบบ มีขวัญกำลังใจมากขึ้น
เย้สนุกมากค่ะ เหมือนวันเนี้ยทุกคนทั้งทีมเราอ่ะเหมือนเล่นแบบปลดล็อกค่ะ วันนี้คือ จากอาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมเหมือนแบบทุกอย่างมันแบบยังไงอ่ะมันไม่เข้าล็อกอ่ะวันนี้เหมือนมันเข้าล็อก หลังจากที่พวกเราได้กลับไปคุยกันแก้ปัญหาของทีมเราแบบเนี้ยหนูว่าวันนี้ทุกคนเล่นแบบสนุกมากเล่นแบบไม่ห่วงที่จะแบบมันมีแหละผิดพลาดแต่ว่า มั่นใจอ่ะกล้าเล่นทุกคนกล้าเล่นมากๆค่ะ